อ๋อไปที่วัดทองใช่ไหม วัดทองนพคุณนะครับในวันที่ 27 พี่น้องชาวเรือที่ฟังอยู่ทางบ้าน นะครับติดตามตามติดกันตอนต่อไปนะครับ
ใช่ของนายกแจ็คกุชานทองยืน
ใช่
วันที่เปลี่ยนครับบุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ open ทั้งหมด
เอาละออก มาแล้วจะเที่ยวนี้กับสายน้ำน้องเฟรมบอกว่าจะทำล่อไอ้อีกหนึ่งเที่ยวไปน้องพี่น้องดูไปให้จุดปล่อยดูต้องปิติพัฒน์สายย่อโอ้ปิติพัฒน์สายย่อมาอยู่สีน้ำเงินเที่ยวนี้เทวลาพรกับไปอยู่สีแดงฝั่งถนนเอาแล้วต้องขอขอบคุณพลเรือเอกหรือชัยรุ่นดิตอดีตผู้บัญชาการทหารเรือมาเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกอ้อยนายกวันดีเฉยเอ้ยนาคเอาหรือว่าเที่ยวนี้ตีบทตีเบียดตีเสียตีตีตีขยี้ไอ้แบบนี้วลาพรจะตามทันหรือไม่ทัน
ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ทันนะพายสเต็ปอย่างเดียวว่าเทพวราพรเสียท้ายเล็กน้อยเทพวราพรเสียท้ายเล็กน้อยอยู่ร่องน้ำแดงเที่ยวแรกพาท่าเสียทีแต่เที่ยวนี้เอาไว้ปฏิพัฒน์สายย่อได้ท่าได้ทีกระชากสีพายหนีแล้วตั้งลำได้อยู่ร่องน้ำน้ำเงินมองขาไกลได้ยิ่งพายยิ่งดียิ่งพายยิ่งดียิ่งพายยิ่งไกลแล้วจ้า
นี่ เส้นชัย ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ เส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีน้ำเงินนะครับให้กับหนุ่มปิติภัทรสายย่อเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง หนุ่มปิติภัทรสายย่อเป็นฝ่ายชนะครับ